พี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาหน่อไม้สดแบบเคี่ยนนะครับ มาหมกใส่หมูแซ่บๆครับผม ไปเจอเจ้าหนึ่งครับ ผมเลยถามว่าแม่นหน่อไม้สดบ่นี่ครับ แม่นจ้าว่าซั่น พอมาฮอดห้องครับ มาเปิดเบิ่ง <laughs> เป็นหน่อไม้ปิ๊บพี่น้องหน่อไม้ดอง เอ้า แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเป็นบทเรียนครับ เพราะว่าเฮาบ่เบิ่งดีๆครับผม แล้วผมจะมาบอกสูตรดีละครับเฮ็ดจั่งใดกินหน่อไม้ดอง และรสชาติส้มของหน่อไม้ดองมันจะหายไปนะครับ ก่อนอื่นผมก็มาล้างเกลืออย่างดีคั้นแล้วก็ล้างหลายๆน้ำแล้วครับพี่น้องล้างแบบนี้เลยครับ พอผมล้างประมาณ 3-4 น้ำแล้วครับพี่น้องนะครับ ผมจะมาคั้นออกแบบนี้เลยคั้นให้มันน้ำออกให้เบิดเลยเขียนๆเลยได้ประมาณนี้ครับ แล้วผมจะเอาไปต้มครับต้มมันจืดจักหน่อยครับต้มประมาณเกือบ20นาทีครับพี่น้องก็ได้ประมาณนี้ครับ พอผมต้มแล้วครับ ผมจะมาล้างน้ำอีกนะพี่น้องเราคั้นออกอีกคือเก่าครับ เป็นขั้นตอนที่2ครับพี่น้อง เพราะว่า รสชาติของหน่อไม้ดองเนี่ยมันจะส้มเนาะแล้วก็มีกลิ่น ของ ความดองเข้าไปอีกนะครับต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ พอขั้นตอนที่2ล้างเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วผมก็จะเอามาอูอีกนะครับบัดนี้อูบัดนี้ก็อูใส่น้ำยานางแล้วครับเอาลงไปในหม้อแล้วครับอู เราถ้าพี่เคี่ยๆให้มัน ทั่วหม้อครับ แล้วก็อูไว้อยู่ประมาณ20นาทีอีกครับผม หลายขั้นตอนปานนี้บ่ให้มันจืดบ่ให้มันแซ่บให้มันฮู้ไปครับสำหรับหน่อไม้ดองเฮานะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับจืดเรียบร้อยครับ ต่อไปผมจะพักไว้จักหน่อยแล้วมาปรุงเครื่องนะครับพอผมอูหน่อไม้เรียบร้อยแล้วครับผมก็พักไว้ให้มันเย็นนะครับ จากนั้นผมก็จะมาซอยหมูครับเป็นชิ้นแบบนี้นะครับผมพอดีคำครับ แล้วแต่ผู้มักตอนใหญ่ตอนน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนของผมนะครับเต็มจานพอดีครับแล้วก็เฮามาปรุงเลยครับเย็นพอดีครับมันก็บ่เย็นครับเพราะอุ่นนี่แหละครับพี่น้องพอปรุงง่ายนะครับ ขั้นตอนแรกครับน้ำปลาร้าทรงเครื่องลงไปเลยครับประมาณ1ทัพพีครับผม เอาลงไปในหม้อเลยแล้วตามด้วยพ่อใหญ่ซูนะครับ2ช้อนชา ตามด้วยข้าวคั่วครับ บางคนอาจใส่ข้าวเปียครับผมแต่ตอนนี้ชั่วโมงเร่งรีบนะครับเอาข้าวคั่วใส่ไปก่อนแซ่บคือกันหอมคือกันครับผมบอกไว้ก่อนนะ ลองเบิ่งก็ได้ครับบ่เชื่อผมนะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยหมู3ชั้นนะครับที่ผมซอยไว้นะครับเอาลงไปในหม้อเลยครับเราตามด้วยใบมะกรูดฉีกแล้วก็ชะอมหรือผักขาบ้านเรานะครับแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยครับ แล้วคุเล่คุเล่ให้เข้ากันครับ เบิ่งหน้าตาโลดพี่น้อง แล้วผมจะเอาไปอูอีกได้ครับอูอีกรอบได้ นะครับเป็นขั้นตอนที่5แล้วครับตอนนี้ <laughs> นะครับ ว่าเฮ็ดง่ายๆมันบ่แม่นเด้พี่น้อง บัดเอาไปมายากคักเนาะ สำหรับหน่อไม้ปิ๊บหน่อไม้ดองเรา มาดูกันครับว่ารสชาติมันสิออกมาเป็นจั่งใดนะครับ มา เรามาอูกันเลยบัดนี้ อีกรอบหนึ่งครับ ขั้นตอนนี้อูบ่โดนครับ พอหม้อเดือดหรือว่าหมูสุกก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เราปิดแก๊สนะครับ พักไว้นะครับ ให้หม้อเซาฮ้อนจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะตามด้วยนะครับ ลูกโดด และใบแมงลัก หรือผักนางตู้บ้านเฮานี่แหละครับผม ใส่ลงไปหม้อนะครับ แล้วก็คุเล่คุเล่อีกรอบครับ ให้มันทั่วหม้อเลยนะครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นก็พักไว้ให้มันเย็นนะครับ แล้วค่อยมาหมกนะครับ ส่วนหมกผมจะหมกใบตอง ใบตองนี่ผมจะมาลนไฟนะครับ บางคนมีเวลาก็เอาไปตากแดดไว้ครับ ให้มันเหี่ยว ให้มันอ่อนนะครับ เวลามาหมกใบตองจะค่อยบ่แตกนะครับ ส่วนผมอะใช้วิธีลนไฟเอานะครับ เพราะว่าชั่วโมงเร่งรีบนะครับ บ่มีเวลาไปตากแดดดอกว่า <laughs> นะพี่น้อง ถือว่าใช้ได้คือกันครับ มาเบิ่งวิธีการหมกผมนะครับ อย่าว่ากันเด้อ คันบ่งามครับพี่น้อง หมกสไตล์แบบนี้แหละครับ เป็นใดก็ถือว่าโอนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ แม่นบ่ <laughs> นะครับพี่น้อง โอเคครับ จากหมกเสร็จก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ห่อหมกแล้วก็ประมาณหกเจ็ดหมกนะครับ เฮาก็มานึ่งนะครับ อันนี้ ค้างซึงครับ แล้วก็วางใส่ซึงเลย เรียงสวยๆเด้อ นั่นแหละนะครับ เรียงไปเรื่อยๆครับ ให้มันเต็มซึงไปเลยนะครับ ซึงก็ได้น้อยนึงดอกครับพี่น้อง ส่วนผมหมกหน่อไม้ใส่หมูก็พอดีซึงพอดีครับ หกหมกนะครับ เจ็ดหมกนี่แหละครับ พอดีครับ ค้างไฟไว้ประมาณ 20 นาทีครับ เปิดออกเบิ่งเป็นใด หน้าตาน่ากินบ่ครับพี่น้อง ถือว่าสำเร็จครับ มาพี่น้อง มาลุ้นกันเลยว่าหมกหน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ปิ๊บบ้านเฮานี่แหละนะครับ กับหน่อไม้สดอันใดมันแซ่บนะครับ เบิ่งหน้าตาเอาโลดบัดนี้ มันสิเป็นรสชาติจั่งใดนะครับพี่น้อง เปิดออกมาเบิ่งนะครับ โอ้โห ถือว่าน่ากินบ่ <laughs> ถือว่าใช้ได้ครับ สำเร็จครับ สำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านนะครับ ถือว่าแซ่บนะครับ เฮาจะหมกใส่หน่อไม้ปิ๊บ หน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้สดก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มักเนาะ คันผู้ใดอยากอีหลีคือผมนี่ตกหล่อได้หน่อไม้ปิ๊บมา ขั้นตอนการเฮ็ดมันก็ยุ่งยากจักหน่อยครับพี่น้อง ถ้าหน่อไม้สดมันก็ขั้นตอนบ่หลากหลายนะครับ มาแซ่บๆนำกันครับผม สำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ ถือว่าเป็นเสร็จครับเมนูนี้ครับ สำเร็จไปด้วยดี แถมยังอร่อยด้วย ว่าซั่น